สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกไปสวนจ้อย ว่าจะไป ประชุมผู้ปกครองกับลูกชายนะคะ จริงแล้วแม่ลุงก็บ่ได้มีแต่ยายนะคะ ที่ต้องดูแลก็มีลูกชาย นะคะ แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยอยากมา เข้ากล้องเขาหยังนำแม่เดะ คุณยายก็หัวก็ตื่นค่ะ แก๊สก็เบิดเด้มื้อนี้ แก๊สเบิดก็ได้เฮ็ดกับข้าวสิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวไว้นะคะแล้วก็สิฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวไป ประชุมผู้ปกครอง ไม่ ได้มาดังถ่าน ดังไฟเตาถ่านนะคะไปบ่ทัน อืม ไฟคือแห้งแต่บาด ไหม้บ่แล้วแห้งแล้วไปเจียวหมู เจียวหมูให้ ให้แห้มก่อน แล้วค่อยจะมาปรุง บ่แม่นหมกใส่ห่อค่ะหมกเป็นหมกใส่หม้อ อ๋ออาจจะสุกแล้วนะคะ แห้มขนาดนี้แล้ว มันต้องสุกก่อนเนาะ ต้องให้หมูสุก ให้หมูสุกก่อน โอ้ แผลก็ได้แผลนึงแหละ ใส่หม้อก่อน เดี๋ยวจะตั้งหม้อปลาร้าก่อนเออเออมา โอ้มันฮ้อนตัวนี้ ลืมไปว่ามันฮ้อน แขนโค้งเราไม่ได้มือโค้งอีกเลย ต้องไปปรุงเครื่องข้างใน พริก แมว บ้านก็เป็นบ้านสงเคราะห์สัตว์พี่น้องเอ้ย หลายๆนะคะ ใส่หมู จะหมกหม้อหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้คือหลายแท้ หน่อไม้ที่สับมาเมื่อวาน สามหน่อ ใส่หน่อไม้ ใส่พริกแกง ใส่ข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ ใส่น้ำยะนาง หลายโพดเลย กิจกรรม <coughs> ไป กิจกรรมเพิ่นก็สิบ่ได้ร่วมเด้มื้อนี้บัดต้องไปประชุม ต้องปรุงเครื่อง ใส่เกลือสักหน่อย ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า พอก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม พอดีมีซื้อกะทิมาไว้ใส่กะทิจักหน่อยกันนะคือสิหอม ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายบ่ แล้วปกติมีคนบ่ใส่ผงชูรสหลายปานใด แต่ว่านี้คุณยายไม่ไม่ได้กินด้วยไม่เป็นสิตำป่นให้เพิ่น เพิ่นต้องกินป่นแล้วเพิ่นสิปวดขาเพิ่นว่า ใส่กะทิก่อน ชิมดูกะทิก่อน เพราะว่าเปิดหลายวันแล้ว โอเค ได้อยู่ คลุกเคล้า เนี่ยลืมอีกแล้วผักอีตู แล้วต้องใส่ถุงมือ ถึงจะคลุกได้ โอ้ เจ้าของสวนมาเอง ลูกโดด ลูกโดด ว้าว สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวค่ะ ใส่ลูกโดด ไม่ลูกโดดก็สิบ่แซ่บ ตอนนี้ไปซื้อโจ๊กให้คุณยายเลย มันจะใหญ่บ่ เราจะคลุกเคล้า ให้เข้ากัน หมูสุกแล้วหน่อไม้สุกแล้วนะคะซิมได้ เหลือแต่ข้าวเบียร์ น้ำยานาง ปลาร้า ชิมก่อนแล้วค่อยใส่ผักอีตู่ จืดบ่ ใส่น้ำปลาสักนิดน้อย เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปก่อนนะคะ มันจะโดนโพดแล้วพี่น้องสิเซ็งก่อนนะคะเด้อฝากติดตามคลิปต่อไปนะเด้อค่ะเด้อไปกันค่ะ